แต่ไหนบอกวันนี้ตกลงกันวันนี้จะให้กินโลไงอ่ะ
อร่อยไหม อันนี้ตายไปเลย
ไม่มีแล้ว พอแล้ว
โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะหิวแล้วอ่ะ วันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะพี่หิวแล้ว
สั่งอะไรให้น้องอ่ะ อะไรบ้างคะ
ไม่รู้สั่งมาของร้านข้างบ้านผมพี่เขาเนี่ยเขาไม่มีเมนูเดี๋ยวเขาทำมาให้เดี๋ยวมาแล้วมั้งเนี่ยดูแล้วใกล้มาแล้ว
อ้าวกินหรูไม่ใช่หรอตามตกลง
ในซูชิหนูหายไปไหนกับพริบตา
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวไปเอาให้รอก่อนนะไอ้กดนะ
อ๋อตอนถ่ายบอกว่าเดี๋ยววันนี้พักกองแล้วจะมีอาหารหรูๆมาให้เลยอย่างอร่อยแบบอาหารโอชาเลยทำไมมันกลายเป็นอาหารข้างบ้านวะ แกงอีกแล้วว่าโดนแกงแน่เลย
ไม่อ่ะ
ไหนบอกว่าอาหารหรูไงอ่ะ ก็แกง ก็ได้นะแต่ก็ ร้านปิ่นโตกับเพื่อน อาหารปิ่นโตก็โอเค แต่ไหนบอกวันนี้ตกลงกันวันนี้จะให้กินโลไงอ่ะ งั้นแกะก่อนละกัน ทีมงานเราอีกแล้วนะทีมงานเราอีกแล้วนะอย่างนี้อีกแล้วนะอุ้ย เอ้ยแต่หอมนะเนี่ย เฮ้ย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 อันนี้หอมอันนี้หอมอันนี้หอม อันนี้กลิ่นดีอันนี้น่าจะเป็น มะเขือปะยำมีหมูสับอันนี้อุ๊ย อุ๊ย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  คุณยายที่ไหนทำกับข้าวให้หนู อันนี้เหมือนอาหารที่บ้านเลยโอ้ อันนี้คือ เดาว่าเป็นขนมจีนน้ำยาปูแต่ไม่มีขนมจีนมันคือน้ำยาอะไรวะอ๋อพี่อันนี้อะไรบ้างอ่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวถามไอ้น้องให้
โอเคตอนนี้ก็หิวตามธีมเราต้องกินแบบสวยๆเป็นแบบผู้ดีเอาเป็น ตัวนี้ก่อนละกันนะอยู่ข้างหน้าสุด สรุปมันคือสตูใช่ป่ะพี่มันคือหรือมันคืออะไรนะ
สตูแก้มหมูครับ
สตูแก้มหมู อุ้ยชิ้นใหญ่อ่ะ อืม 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 อร่อยมาก เปลี่ยนคอนเซปต์ไหมแบบกินหรูเหรอ <laughs> คือแบบตอนนี้อยากจ้วงมากเลยอะอร่อยอะวิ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  สรุปมันซื้อที่ร้านไหนนะพี่
ข้างบ้านผมพี่
ร้านอยู่ตรงไหน
แลไม่มีหน้าร้านไม่มีเมนูด้วย
Rare item
จริงๆแลที่ไม่
เอองั้นอธิบายอาหารหน่อยอุ้ยอร่อยอร่อยกว่าที่คิด อันนี้ตกใจ อันนี้เมนูอะไรนะคะ
อันนี้คือปลาดุกผัดชาครับ
ปลาดุกผัดชา
ลองดูเราให้เนื้อปลาดุกแบบ
เยอะมาก
ใหญ่มากเยอะครับ แล้วก็อันนี้รสชาติร้อนแรงนะไอโกทานเผ็ดป่ะครับ
ปกติไม่ค่อยทานเผ็ดต้องลองลุ้นอยู่ <laughs> ว่าเผ็ดไหมดูน่าจะเป็น
ลองดูครับ เขี่ยพริกได้
อืมอุ้ยไม่รู้เรื่อง <laughs> เฮ้ยแต่เครื่องแน่นมากเลยอ่ะ กลิ่นหอม
แน่นแน่นเพราะว่าใส่ทั้งพริกไทยอ่อนทั้ง ตะไคร้นี่แล้วก็อะไรนะกระชาย
ปกติอะหนูไม่ค่อยชอบกินปลาดุกเพราะว่ามันมีกลิ่นอันเนี้ยไม่มี
มีไหมครับไม่มี
ใช่แล้วก็เนื้อนุ่มอร่อยมากเลย ต้องเขี่ยพริกแต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ยจานนี้คือแบบใช่เลย อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นยำมะเขือเผาหมูสับ
ยำมะเขือเผา
ซึ่งมันเป็นยำโบราณนะครับอันหนึงต้องใส่
อืม
พริกเนี่ยเป็นพริกยำราดไปเลยครับราดไปเลย
อ๋อ ดูสีแบบแซ่บมากอุ้ยหมูอุ้ยเครื่องเยอะจังเลย
สักหน่อย เยอะครับ
อุ้ยอุ้ยหมูสับให้เยอะ
ร้านนี้ให้เครื่องฟูตลอดฮะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแน่นมากอ่ะ
ครับคลุกไปคลุกมาแล้วก็ลองดูครับ
เฮ้ยตอนแรกคิดว่าแบบใส่ผักแล้วมันแบบมันฟูขึ้นมาแต่อันนี้คือแบบ อุ้ยแน่นอะอันนี้คือปกติถ้าเป็นร้านยำนี่น่าจะได้สองจานเลยนะโอเค มะเขือเผา อืม มะเขือเผามันละลาย
ใช่
เข้าปรับปุ๊บมันแบบละลายไปเลยอะ
ใช่
มะเขือหมูสับ
ใช่แล้วยำโบราณโบราณเนี่ยเขาจะใส่หอมแดงนะครับ
หอมแดง อืมโอ้ยเครื่องแน่นมาก อ
ทานืน่ากิน
ม อร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้ลองชิมนี้ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ บอกว่ามันหาทานยากนะครับคือถั่วงอกผัดแต่ มันคือปกติมันจะผัดหมูผัดเต้าหู้อันเนี้ยผัดกับเลือดหมู
มันผัดได้หมู
ใช่
อืม อืมเป็นรสชาติที่บอกกินแล้วแบบคิดถึงตอนเด็ก
เออใช่ดับเผ็ดได้ดับเผ็ดได้
<laughs> เลือดหมู เคยโผล่มาในอาหารโรงเรียน
อ๋อ
แต่ความทรงจำไม่ค่อยดีเลือดหมูโรงเรียนมันจะแข็ง <laughs> แต่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
อ่ะตัวสุดท้ายลองอันนี้เป็นนางเอกวันนี้เลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า จอแหรง
จอแหรง
มันเป็นแกงใต้นะครับแต่ว่ามันเป็นแกงใต้ที่เขาบอกเรียกว่ารสชาติชาววังนะคือรสชาติมันจะนุ่มนวลมันจะไม่โดดไปเผ็ดทางใดทางหนึ่งนะครับแล้วก็
อ๋อ
เอาถ้าพูดว่าแปลคำว่าจอแหรงมันคืออะไรมันคือแกงกะทิกุ้งสด
อ๋อแกงกะทิโอ้ยกุ้งใหญ่ด้วยอ๋อ
ใช่ครับกุ้งแน่นมากครับ
อุ้ยดูดีของแงะเอาเปลือกกุ้งออกก่อนนะ
อร่อยไหม อันนี้ตายไปเลยอร่อยมาก แล้วรสชาตินุ่มนวล
กลิ่นเครื่องแกงแน่นแต่ว่ามันไม่ได้แบบจี๊ดเท่าแบบว่า
ใช่ มันจะแบบไม่ใช่กลิ่นกะทิแรงหรือว่าอะไร
เฮ้ยอันนี้กลมกล่อมอร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อืม อืม ตอนแรกอะ อารมณ์เริ่มบูดแล้วนะ <laughs> อารมณ์แบบเอาข้าวกล่องมาให้กินไหนบอกว่าอาหารหรู <laughs> ตอนนี้แบบ <laughs> อารมณ์ดี
อร่อยใช่ไหมล่ะ
โคตรอร่อยเลยอะ
เดี๋ยวผมตามน้องนี่มาให้เปล่าเขารู้อาหารเรื่องนี้น้องน้องข้างบ้าน
อืม
อืม
เออพี่รู้ไหมว่าอาหารแต่ละอันอะมันเขามีส่วนผสมอะไรบ้างมันอร่อยนะแต่แบบดูไม่ออก
มา คือถามเลยครับร้านนี้พี่กินมาตั้งแต่เด็กแล้วอร่อยครับ
อื ม
คือเขา
อุ้ย
พิถีพิถันครับเจ้าเนี้ยพิถีพิถันมาก
ตอนแรกเกือบจะเหวี่ยงคนในกองแล้วนะว่าแบบตอนแรกบอกว่าวันนี้จะพามากินหรูนะโอ้ยกองวันนี้จะแบบว่าหรูมากเลยจะแบบว่าหรูหราอลังการแบบหมาหาหอนแต่ทำไมพี่รู้เยอะจังเลย
ทำไมอ่ะ ก็ พี่เป็นเจ้าของร้านนี้เองครับ <laughs> ก็นี่แหละครับทำ
พี่น่าปล่อยผมหลอกพี่อ่า
มาแนะนำไงครับแบบว่าเวลาเราคนทำอาหารน่ะเห็นคนกินเยอะๆกินอร่อยแล้วเราก็เออดีใจนะแต่ไม่รู้ว่าเอามาพอหรือเปล่าวันนี้สำหรับเอโกะนะครับ
กินกรุบกริบก็ยังพอได้
ตอนนี้ถือว่าเป็นappetizer
พอแล้ว มันอร่อยอ่ะพี่ตอนแรกก็ว่าแบบกินแบบสวย
เอโกะเคยทานข้าวเยอะที่สุดกี่จาน
ๆเยอะที่สุดหม้อหนึ่ง หม้อหนึ่ง ไอ้หม้อ
หม้อโรงเรียนป่ะครับ
ไม่ใช่อะไรเนี่ยไอ้หม้อที่บ้านที่มันมีมันใส่ได้ห้าถ้วยอ่ะ
อ๋อ ห้าถ้วยก็ประมาณอย่างนี้ประมาณห้ากล่อง
น่าจะ ได้อยู่ <laughs> มันอยู่ที่ว่ากับข้าวอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าไม่อร่อยหนูก็จะกินแบบคนปกติ แต่อันนี้น่าจะหยุดไม่ได้
เดี๋ยวจะเอา
ประทับใจอ่ะ
ลองดูแล้วก็อาหารเราอ่ะบางทีเราก็คิดขึ้นมาเองนะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้คิดจนแหวกแนวจนดูเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะ based on อาหารจริงๆแต่ว่าบิดมันนิดหน่อยให้มันเกิดรสชาติใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ว้าวโหแต่5 วันอาหารไม่ซ้ำนี่คือ
นอกจากไม่ซ้ำนะใน5วันเนี้มันจะมี2วันน่ะมันจะเป็นอาหารแบบนานาชาตินะเช่น
อื ม
อย่างพรุ่งนี้ของเราเป็นสปาเกตตี้โบโลเนสนะครับ
อุ้ย
แล้วมันจะมีธีมนะมันจะมีธีมแต่ละวัน
อืม
อย่างบางวันเนี่ยมันอาหารปิ่นโตนี่มันมี4อย่างใช่ไหมมีอาหารไทย2อาหารจีน2เขาก็จะมีธีมของเขานะ ธีมคุณย่าปะทะอาม่า
อื
ก็เป็นอาหารสูตรคุณย่า2 อย่างอาหารสูตรอาม่า2อย่างเราก็
ม
mix มันทำให้คนทานอาหารแล้วไม่เบื่อนะครับคือเคยเบื่อไหมเวลาแบบเย็นนี้กินอะไรดี
ตอนนี้เป็นมากเลยเพราะว่าพอเป็นโควิดใช่ไหมแล้วก็แบบว่า work from home
ใช่
จะสั่งทีก็แบบสั่งอะไรดีสั่งอะไรดีคือเลือกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแบบไงดี
ทีนี้เราปลูกปิ่นโตเราคิดให้เลย
อื
แล้วคนที่เขามาปลูกปิ่นโตอะเขาก็รู้สึกว่าเอออาหารแต่ละวันมันก็เปลี่ยนไปของมันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้มันไม่เบื่อ
ม โอ้พี่แล้วถ้าหนูอยากจะผูกปิ่นโตไว้กับพี่บ้างเนี่ยหนูต้องติดต่อช่องทางไหนบ้างเอา
เอาจริงเปล่า นี่ดีใจนะเนี่ยถ้าเอโกเอา <laughs> โอเค
อร่อยมา ก
ก็คืออย่างนี้ครับ ปิ่นโตของเราเนี่ยขายในเพจหนึ่งใน Facebook นะฮะเพจเนี้ยชื่อว่า ตลาดกบกระโดดคือ search เข้าไปเลยตลาดกบกระโดดเขาเหมือนเป็นเพจกลางนะครับที่มีอาหารแต่เขาจะคัดนะเขาจะคัดเยอะมากอาหารเขาอร่อยหมด
ตลาดกระโดด อ
ก็ search เข้าไปืเลยตลาดกบกระโดดนะครับหรือจะเขียนว่า
ม
frog jump ภาษาอังกฤษนะครับ FROGJUMP นะครับ frog jump ตลาดกบกระโดดเนี่ยครับก็เขาบอกว่ากบของเขาอ่ะไม่ได้อยู่ในกะลา มันจะออกตะเวนหาของกิน
อ
อร่อยอร่อยมาให้
ื
แต่ปิ่นโตของเราอ่ะชื่อว่าปิ่นโตกับเพื่อน
ม ปิ่นโตกับเพื่อน
ทำไมถึงชื่อนี้รู้ไหมครับ
เพราะว่า
เคยทำอาหารให้เพื่อนกินไหมเวลาเพื่อนมาบ้าน
เคยค่ะ
มันน้อยหน้าไม่ได้ครับเดี๋ยวมันอายเพื่อนไงเราก็ต้องเตรียมอาหารดีๆเวลาเพื่อนมาแบบว่าต้อนรับืให้ดี
อ ม
ingredient อย่างดีเพราะฉะนั้นเวลาเราทำปิ่นโตกับเพื่อนคือให้เพื่อนกินเราต้องทำของดีที่สุด
อืม อ
เพราะฉะนั้น
ื
ไม่ต้องผิดไม่ผิดหวังแน่ครับปิ่นโตพี่
ม โอเคค่ะ ก็สำหรับช่องเอโกะ So Hungry วันนี้กินยั่วก็คงจะได้ยั่วกันจริงๆแล้วนะคะ ก็ฝากไว้นะคะกับร้านปิ่นโตกับเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวปิดกองแล้วเดี๋ยวขอไปเคลียร์กินต่อก่อนนะคะ คืออันนี้กินสวยๆแบบกินแบบยังๆมาสักพักแล้วขอไปกินหลังกล้องก่อนนะคะหิว
โอเคทานให้หมดนะครับ
หมดแน่นอนนะคะ
แต่จะไม่พอเอา
ไม่พอดีไปขอ
โอเคเดี๋ยวหุงข้าวให้ใหม่
โอเคค่ะ งั้นวันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยครับ ทานให้อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
กินกับข้าวเพลินมากอ่ะ
ไม่มีแล้ว พอแล้ว
ข้าวหมด
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วไอ้โกไปก็
ข้าวหมด
กินเยอะแล้ว
ข้าวหมด